อันนี้ใช่ เอ้า เอามันเน่าแล้ว เน่าแล้วครับผม เสียดาย อ๋อ มีอีกดอกหนึ่ง ใช่ไหม อันนี้ก็แก่แล้ว เอ้า ทำไมมันแก่เร็วขนาดนี้ ขโมยเกิดนี่หว่า โอ้ย ดูสิครับทุกคน มหาลาเกิดดอกแนวเนี่ย ผมเจอเห็ดอะ ไม่รู้เป็นเห็ดผึ้งหรือเปล่านะ หุยทุกคน ผมคิดว่าใช่อ่ะ อุ้ย เจอแล้ว ดอกแรกของปี ว้าว นี่นะครับผมเป็น Sommer Rørhat นะครับ ก็เป็นตระกูลของเห็ดผึ้งนะครับผม เขาจะเกิดก่อนใครเพื่อนนะ สีดอกเขาเนี่ยก็จะไม่เข้มเหมือนกับ Karl Johan นะครับ มันจะเป็นอีกพันธุ์นึงนะ แต่ว่าก็กินได้อร่อยเหมือนกันครับ
ใช่แล้วครับ เห็ดผึ้งชนิดนี้ไม่ใช่เห็ดผึ้งชนิดเดียวกันที่เก็บในช่วงเดือนกันยายนหรือตุลาคมนะครับ แต่เป็นตระกูลเห็ดผึ้งหวานอีกชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่า Sommer Rørhat มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Boletus reticulatus ในขณะที่เห็ดผึ้งอีกชนิดมีชื่อว่า Karl Johan หรือชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Boletus edulis ความแตกต่างจะอยู่ที่ดอกข้างบนครับ Sommer Rørhat ทั่วไปจะมีดอกสีน้ำตาลเข้มหรือน้ำตาลเหลือง สีดอกจะค่อนข้างเสมอกันทั้งดอก และมีลักษณะแห้ง ต่างจาก Karl Johan ที่มีสีดอกออกน้ำตาลแดง เข้มจากตรงกลางดอก และสีอ่อนไล่ตามดอกครับ นอกจากนี้แล้ว Karl Johan จะมีเมือกนิดหน่อยบนดอกนะครับ Sommer มีความหมายว่าฤดูร้อน เพราะฉะนั้น Sommer Rørhat จะเกิดก่อน Karl Johan และไม่เกิดในป่าสน แต่จะเกิดเฉพาะในป่าบีชหรือป่าโอ๊คครับ
เรามาหาในนี้กันดูนะครับว่ามันจะเจออะไรไหม
การจำความแตกต่างนี้อาจจะไม่จำเป็นสำหรับการแยกชนิดพันธุ์ของเห็ดผึ้งสองชนิดนี้นะครับ เพราะความหอม หวาน อร่อย แทบจะแยกกันไม่ออกเลยครับ แต่การจำลักษณะกายภาพของเห็ดเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะเราจะสามารถจำแนกออกจากเห็ดที่มีพิษได้อย่างชัดเจนนั่นเองครับ เห็ดผึ้งอีกชนิดหนึ่งที่อาจจะมีหน้าตาคล้ายกับเห็ดผึ้งสองชนิดนี้นั่นก็คือ แกลคอแฮต แกลมีความหมายว่าดี ที่ได้ชื่อนี้เพราะเห็ดชนิดนี้จะให้รสชาติที่ขมมาก ถึงแม้จะต้มแล้วก็ตามนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ใช่เห็ดที่มีพิษแต่อย่างใดนะครับ ลักษณะของเห็ดผึ้งดีนี้จะคล้ายกับเห็ดผึ้งทั้งสองที่กล่าวมา แต่ขาจะเล็กเรียวกว่า บนขาจะมีตาข่ายสีน้ำตาลเข้มชัดเจน ในขณะที่เห็ดผึ้งที่กินได้ทั้งสองชนิดนั้น จะมีตาข่ายสีขาวนั่นเองครับ
ได้สองดอกแล้วได้แกงนึงแล้วครับ ได้แกงนึงแล้ว หาอีตูผมบ่ได้เป็นหมันแล้วครับ หาไปหามานะผมว่าผมเจอแล้วเนี่ยอีกดอกหนึ่งนะครับดอกเล็กๆด้วยว้าว นี่ ทำไมมองไม่เห็นเมื่อกี้ อ่าสุดยอด โอ้เบรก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 นะครับผมเจออีกแล้วดอกหนึ่งทุกคนโอ้ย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  นี่ อยู่ข้างทางเลยครับ เอา คือเป็นนิ่มๆแล้วนี่ โอ้ทุกคนครับผม มันนิ่มแล้ว เสียดายน่าจะโดนฝนนะครับขึ้นลา ปาด เบอร์เริ่มเทิม เบอร์เริ่มเทิมโอ้ เสร็จตัวแนวนี่ เสร็จตัวแนวนี่ ยังไม่ไปถึงไหนเอาเอาลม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  จอดจักรยานทางไหนแล้วนี่ นี่ครับทุกคน นี่โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ครับ นี่ ก็ยังได้อยู่ครับผม นะ ลักษณะของเขานะครับเราก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่ง ใช่อยู่นะใช่อยู่ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะทุ่มหนึ่งแล้วครับ หุยเห็ดอะไรอ่ะทุกคน เห็ดยังนี่ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งนะครับแต่ว่า มาเกิดยังอยู่นี่วะ ก็มาเกิดยังอยู่นี่ มันนุ่มแล้ว เสียดายจัง ดอกยังใหญ่เลย เพราะว่าฝั่งนี้เขามีต้น โอ๊กนะครับ เห็ดชนิดนี้เขาก็จะชอบขึ้นตามต้นโอ๊กบ้างอะไรบ้างนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับทุกคนครับตื่นเต้นไหม เดี๋ยว อ่าตรงนี้ยังไม่ใช่ตรงที่ผมคิดว่าอ่าจะมี นะครับแต่เราก็ได้แกงหนึ่งแล้วนะเดี๋ยว เราไปดูตรงที่ผมคิดว่าอ่ามันน่าจะมีนะเพราะว่าผมก็เคยเก็บนะครับจากปีที่แล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับ ทุกคนครับผมคิดว่าผมเจอแล้วดอกหนึ่ง มาอยู่ในกลางนี่นี่เอง ไหนดูสิ ใช่ไหม ใช่แล้วครับทุกคนใช่แล้ว เอ้านี่ โดนกิน แต่ก็ยังได้อยู่นะเขายังไม่แก่นะครับ อือหือ มีดผมก็มีนะแต่มันอยู่ข้างล่างๆนะ เอาไปสมทบกันนะครับแสดงว่าเขาต้องมีอีกแน่ๆเลย ตรงนี้เป็นที่โล่งว่างนะครับผม แล้วเห็ดชนิดนี้เนี่ยเขาก็จะชอบมาเกิดแถวๆนี้ครับ เขาจะไม่ชอบอยู่ในที่รกมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการหาก็ค่อนข้างจะสบายนะ สบายๆนะครับ เดี๋ยวเราลอง เดินรอบๆดูเนาะ เอ้านี่ไงหัวหนึ่ง โหสีเดียวกันเลย โอ้ สวยสวยสวย เอ้า เขาโดนเจาะแล้วครับทุกคน แต่ไม่เป็นไร นี่ มีอีกไหมอ่ะ ต้องดูดีๆนะครับ เอ้านี่ไงดอกหนึ่งดอกอุ้ยอุ้ย สวยมากดอกนี้สวยมาก สวยมากว้าว ว้าวเลย โอ้ ว้าว ตะกร้าล้มแล้วทุกคน ตะกร้าโอ้ ทุกคนครับโอ้ โอ้นี่ไงดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง โผล่มา แล้วผมก็เจอ เจอเจอโน่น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 ทุกคน อู้ อู้ เอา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  คือหลายแท้ นี่ดอกหนึ่งทุกคนครับ บุย เก็บมวนอีกแล้วข่อยก็ได้เก็บมวนเตเว่นแต่ปีนี้ แล้วทุกคนผมเห็นอีกอะ นู่นอะ นู่นอะเห็นขามันอยู่ เอ้า นี่นี่นี่ดอกหนึ่งดอกหนึ่ง โอ้ เอา ป้าดอกนี่งามแห้ง ดอกนี่งามแห้งครับ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย สุดยอดครับทุกคน มันต้องอยู่ในดงนี่แหละมันต้องอยู่ในดงนี่แหละ ตื่นเต้นตื่นเต้น อะไรจะได้เก็บเห็ดไวขนาดนี้เนี่ย เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน มันต้องมีอีกแน่ๆเลย มีอีกบอมีอีกบอแถวนี้มีอีกบอโอ้นี่ไงทุกคน เจอแล้วจุ่มหนึ่งจุ่มหนึ่ง เออยุ่งยุ่งยุ่งโอ้ยมาแล้วนิ่มนิ่มนะครับผม อันนี้นิ่ม อ๋อนั่นไงดอกหนึ่งนั่นไงดอกหนึ่ง โอ้ย ทำไมมันเยอะอย่างนี้อ่ะทุกคนดูดิ มันเถาแล้ว โอ้ยผีดอกหนึ่ง ดอกนี้ก็เถาครับทุกคนครับ โอ้ผีอีกดอกหนึ่งดอกนี้ก็เถาแล้ว ดอกนี้ก็แก่แล้วครับ เสียดายแท้ มาไม่ทันนะครับ กลุ่มนี้มาไม่ทัน หลังจากที่เดินสำรวจแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าไม่มีเพิ่มเติมนะครับ ก็ จะบ่เหี่ยวบ่เนาะยามขับรถไป ก็น่าจะมีเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรา เก็บไปเรื่อยๆนะครับ หาไปเรื่อยๆต่อครับ นี่ อุ้ย กลุ่มนี้ สุดยอดเลยครับ นี่ ไป เดินต่อ ข้ามคลองมาได้แล้วครับ แต่เราจะหาเห็ดเจอไหมนะครับ เขาจะมีให้เราไหมครับตรงนี้ เราต้องมาลุ้นกันครับผม เห็ดเอียงน่ะ อ๋อ เห็ดอื่นนะครับ ไม่ใช่เห็ดผึ้ง เห็ดอื่นผมยังไม่กินนะ ผมกินเฉพาะเห็ดผึ้งนะครับ ช่วง ช่วงต้นๆฤดู ฤดูเห็ดนี้นะครับ ก็ไม่เก็บเห็ดอื่นนะครับ นอกจากเป็นเห็ด อ่า แคนเทเรลนะครับผม แคนสคาก็เก็บอยู่นะครับ ไม่มีเด้อครับพี่น้องเด้อ มองนี่ ผมว่าผมน่าจะเจอเห็ดพุ่งผึ้งอะ ทาง ทางนั้นอะ พอเห็นมันดอกบานๆนะครับ เราไปดูกันเลย เนี่ย ผมว่าผมเจอจริงๆด้วยแหละ อุ้ย นี่ อุ้ย นี่ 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 ดอกหนึ่ง โอ้ย ยัง ยังไม่แก่นะครับ ยังกินได้ โอ้ย นี่ เก็บไว้ก่อนเนาะ อุ้ย อุ้ย หัวมัน หัวดำๆเลยครับพี่น้อง อุ้ย พี่ดา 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 ป๊าด พ่อคุ้มทรัพย์แล้ว บาดนี้พ่อคุ้มทรัพย์แล้ว นี่ครับ อืม นี่ อุ้ย นี่ครับพี่น้อง โอ้ย พี่ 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 จุ่มกันอยู่ เก็บ โอ้ พี่ โอ้ย พี่หัวหนึ่ง นี่หัวหนึ่งครับ ป๊าดติด โอ้ย ทาก นี่ตัวใหญ่แท้ ออกมา ออกมา <laughs> นี่ นี่ดอกหนึ่งครับ โอ้ย นี่ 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 ปาติโท ปาติโท ได้แล้วผมว่าแล้ว ผมว่าแล้วผมสิพ้ออุ้ยผีสองดอกครับพี่น้องเอ๋ย บานแล้ว แต่ว่า อืมบานก็กินได้เด้อนี่เด้อมันม่อนเถาครับ ปาด คืองามแท้ อุ้ยพุ่นพี่น้องอีกดอกหนึงครับ เป็นท่าลงไปเลยพุ่น เดี๋ยวเดี๋ยว เสียเมื่อจังไรเราบ่ได้ตะกตามา สิเหยียบเฮ็ดบ่ล่ะนี่ฮะ เอานี่เด้หัวหนึ่งโอ้ยดำเปลืออยู่ หัวน้อยๆ เสร็จตัวเนี่ยนี่ โอ้ยกะสีเดียวกันกับอันนี้โพด อันนี้ผมว่ามันให้ทากินซะ นะครับ อู้ผีหัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่โอ้ยสองสองสองโอ้คืองามแถววะ โอ้พี่น้องงามแห้ง ป๊าด ผมก็ได้เฮ็ดแต่เว้นแต่ปีนี้ ได้เฮ็ดแต่เว้นแห้ง <laughs> ได้เฮ็ดแต่เว้นแห้ง ใส่อีกเนาะบ่เนาะ ค่อยๆหาไปครับ มันสีเดียวกันกับใบไม้ อู้ยพี่พี่น้อง เบิ่งหัว เบิ่งหัวเห็ดพี่น้องว่ามันเห็ดตับเต่าประเทศไทย นี่ไหม โอ้ย แม่พี่น้อง เบิ่งเลยครับ ดอกนี่ก็มันนิ่มแล้ว ให้มันเกิดซะครับผม เขาเอาแต่แบบนี่รุ่นๆแบบนี้ดีกว่า เนาะครับ ผมเคยเก็บอยู่นะปีหนึ่งแถวนี้ครับ มีอยู่ปีหนึ่งน่าจะเป็น สามสี่ ปีที่แล้วครับ เป็นแบบนี้ล่ะ ตอนนั้นบ่ได้เฮ็ดวิดีโออยู่ครับ เบิดแล้วบ่ มีอีกบ่ คือหัวดำดีแท้วะ บ่มีแล้วครับหม้องนี้ สำหรับคลิปนี้เนาะครับผมก็ถือว่าเป็นคลิปเปิดศักราชเนาะครับของการเก็บเห็ดอ่าผึ้งเนาะครับผมก็เป็นอ่าเห็ดผึ้งแรกเนาะที่เราเก็บได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่เนาะครับผมก็ถือว่า อ่าเร็วบ่ฮู้ว่าเร็วหรือว่าช้าเนาะครับผมแต่ว่าก็ได้ค่อนข้างที่จะน่าพอใจเนาะครับเพราะว่าก็ได้หลายอีหลีเนาะครับถือว่าได้หลายเลยแหละเนาะครับเป็นการเก็บเก็บครั้งแรกออกมาเทื่อแรกก็พ้อเห็ดเลยเนาะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็คือสิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องอ่าทุกคนไป อ่าส่ำนี้เนาะครับผมขอบคุณที่รับชมมาฮอดตอนนี้เนาะครับผม กะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่แบบพาเก็บเห็ดอย่างเดียวเนาะครับบ่ได้เน้นการ อ่าธรรมชาติอ่ามากมายเนาะครับผมก็ตื่นเต้นไปนำกันก็ขอบคุณที่เก็บเห็ดเป็นหมู่ผมเด้อเพราะว่าผมก็อยู่ในป่าผู้เดียวนะครับผมเดี๋ยวเรามาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมจะเป็นคลิปอิหยังก็ต้องติดตามเบิ่งนะครับเด้อมีเซอร์ไพรส์ตลอดแน่นอนครับผมคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเอาพี่น้องผมว่ามันเบิดแล้วบ่ได้ทันเบิดเด้ครับเนี่ยผมก็มาพ้ออีกอยู่นี่นี่ครับนี่หัวหนึ่งเอามาหาง่ายหาได้แท้บัดนี้เอาเอานี่ดอกหนึ่งเอาสิบ่เหยียบซะบ่หั่นนี่ครับดอกหนึ่งเอาพุ่นดอกหนึ่งเห็นบ่นี่ไหมนี่ครับดอกหนึ่งเอานี่ดอกหนึ่งครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนี่ครับทากก็สิกินเพราะทากเสียงเอียงเสียงนกโอ้ยพุ่นครับดอกหนึ่งครับเอาดอกน้อยมันก็มีบ่มันจังไดนี่ครับดอกหนึ่งโอ้ดอกนี้แฮงใหญ่แฮงผมก็ยังเห็นอยู่ไสบางหันอ๋อนี่เลยดอกหนึ่งผมบ่เห็นเขาดอกน้อยๆนะครับ
Baby, I'm not running from the casualties, 'cause it matters, but it's not bad for me. 'Cause we're living in a masterpiece, yeah. Lately, when life is moving way too fast for me, but I've been taking off my mask to see that we're living in a masterpiece, yeah. We built houses on top of all the hills and mountains, but I'm not scared to fall from here. When I have your hand in mine, maybe we'll look back and see our dreams from far away, that we had all that we could need to be happy. If we could do this different, we will choose it all the same. 'Cause we have all that we could need to be happy. We could need to be happy.
Baby, when our world was falling painfully and there was nothing left to make believe, I stayed with you, you stayed with me, yeah.